คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับช่องฮักแพงแบ่งปันโดยนายเจริญครับ วันนี้นำข้อมูลมาอัปเดตครับไปดูกันเลยครับ ข้อมูลแรกเป็นของแอดทิดท่าตะโกครับงวดที่เราให้เข้านะครับ69งวด16ตุลาคม2565บนล่างครับเด่น6กับ5ครับ อาจารย์ให้6 1 6 2 6 4 6 8 5 2 5 4 5 6 5 8ครับขอบคุณแอดทิดท่าตะโกครับ ข้อมูลต่อมาเป็นของแอดมาลีครับเด่นบนครับอาจารย์ให้5กับ4ครับ งวดที่แล้วให้เข้านะครับเข้า9นะครับ ขอบคุณแอดมาลีครับ ข้อมูลต่อมาเป็นของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ครับ อาจารย์ให้เด่น5กับ8ครับอาจารย์ฟันที่8ครับ คู่ชุด2ตัว8 2 8 3 8 5 8 6ครับ ชุด3ตัว2 8 5 5 8 6ครับ อัด5885ครับขอบคุณอาจารย์กรกาฬสินธุ์ครับ ข้อมูลต่อมาเป็นข้อมูลล่างของ แอดใบหอมครับ เด่น2ตัวล่างครับอาจารย์ให้09 39 49 69ครับ ตัวรอง2ตัวล่างอาจารย์ให้01 31 41และ61ครับ ตรงๆไม่ต้องกลับครับอาจารย์บอก ขอบคุณแอดใบหอมครับ ข้อมูลต่อมาเป็นเลขลับเฉพาะวงใน16ตุลาคม2565บนล่างครับ94 95 04 05ครับ ข้อมูลต่อมาเป็น เด่น110หน่วยบน คนโคราชครับ งวด 16/10/65 ครับ อาจารย์ให้901ครับ ข้อมูลต่อมาเป็นข้อมูลเลขเด็ดๆครับ2ตัวบนตรงๆงวด16ตุลาคม65ครับ48 49 58และ59ครับ ข้อมูลต่อมาเป็น2ตัวบนของแอดสมครับ อาจารย์ให้73 77 75 83 87 85 93 97 95ครับ อาจารย์ให้เด่นที่73 77 75 93และ95ครับขอบคุณแอดสมครับ ข้อมูลต่อมาเป็นข้อมูลวิ่งบน3ตัวมาตัวของแอดมิดครับ อาจารย์ให้1 2 3ครับขอบคุณแอดมิดครับ ยังอยู่ที่ข้อมูลของแอดมิดครับโครงสร้าง2ตัวบนล่าง16ตุลาคม65ครับ2ตัวบนล่างชุดเต็มครับ36ชุดครับ รอสรุปก่อนหวยออกนะครับ อาจารย์ให้2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 9 2 0 3 1 3 2 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 9 3 0 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 9 4 0 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 5 6 5 7 5 9 5 0ครับ ขอบคุณแอดมิดครับ ข้อมูลต่อมาเป็นเด่นบนของแอดฟ้าดารินครับเด่นบน110หน่วยครับ อาจารย์ให้7 8และ4ครับขอบคุณแอดฟ้าดารินครับ ข้อมูลสุดท้ายสำหรับคลิปนี้เป็นของแอดต้อยบ้านนาครับ อาจารย์ให้6 8 1 6 1 4 6 4 8 6 5 8ครับ ชุด2ตัว1 8 8 6 4 1 1 6 7 4 4 6 8 5และ56ครับ ขอบคุณแอดต้อยบ้านนาครับ ท้ายคลิปนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านที่เอื้อเฟื้อข้อมูลครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ